ครับผม
ค่ะ
ครับผมก็งานเขาดาวน์วันนี้ตื่นเต้นมากๆใช่
ครับผมสวัสดีครับ ครับผมก็วันนี้ณตอนนี้เป็นสามสิบเอ็ดธันวาครับผมอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเป็นหนึ่งมกรา
ใช่แล้ว
ปีหกแปดนะครับผมก็ตอนนี้ตื่นเต้นกันมากๆเลย
ปีหกแปด เต้นมากๆใช่ครับ
ครับผม
เพราะว่าจริงๆแล้วก็เหมือนเป็นงานเขาดาวน์ของพวกเราสองคนครั้งแรกด้วย
ครับผมแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็เอ่อทุกคนก็มาพร้อมเขาดาวพร้อมกับพวกเราทุกคนนะครับที่เป็นศิลปินที่มากันในวันนี้นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ตื่นเต้นกับปี หกแปด กันมากๆครับผมปีสองพันยี่สิบห้า
ใช่ครับ
ก็รอดูว่าปีหน้าจะมีอะไรดีๆ
เฮ้ย
รอสำหรับคนไทยทุกคน
ใช่ ทุกคนใช่
ความรู้สึกในการทำงานข้ามปีเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆแล้วเป็นอะไรที่รู้สึกแบบมันตื่นเต้นนะเพราะว่าคือผมบอกกันนะว่าทั้งชีวิตเนี้ยผมเพิ่งเคยทำงานข้ามปีครั้งแรกเลยแล้วพอเราได้มีโอกาสได้ลองทำแล้วรู้สึกว่าเออมันก็สนุกเหมือนกันเป็นอีกแบบรสชาติหนึ่ง
เออ คือปกติผมไปงานเขาดาวบ่อย แต่ไม่เคยไปในฐานะศิลปินไปในฐานะคนดูก็
ใช่ ครับ ใช่
ก็เป็นบรรยากาศเปลี่ยน feel เอา ก็แทนที่จะอยู่ข้างล่างก็ไปอยู่ข้างบนแทนก็สนุกครับผม
ครับ ใช่
ถ้าเกิดให้รีวิวตลอดปีหกเจ็ดที่ผ่านมาเลยกับความประทับใจหรือความสำเร็จที่แบบเออมันยังอยู่ในความรู้สึกของเราทั้งคู่มีอะไรอยากรีวิวแชร์ให้แฟน้ๆไหมคะ
โอ จริงๆแล้วหนึ่งสิ่งที่ประทับใจสำหรับตัวผมนะก็เป็นอ่าซีรีส์เรื่อง วี อาร์ คือเรารักกันแล้วกันเพราะว่าคือแบบว่าปีนี้เรารู้สึกว่าเราเราแบบเราได้เติบโตขึ้นแล้วก็มีแฟนๆที่แบบว่าคอยติดตามเรามากขึ้นด้วยครับยังไงก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยครับ
อ่าเหมือนกันครับ ครับผมแล้วก็นอกจากซีรีส์ผมว่าอันนี้ผมพูดแทนปอนได้เหมือนกันคือมีโปรเจกต์หนึงคือโปรเจกต์เพลงของเราทั้งสองคนครับผมที่แยกกันทำก็รู้สึกว่าต่างคนต่างได้ทำในสิ่งที่อยากทำกันมานาน
ครับ แต่ทำมานานเป็น passion
แล้วก็เป็น passion ใช่แล้วพอได้ทำออกมาสักทีก็เอ่อหวังว่าทุกคนที่ดูก็มีสิทธิ์ที่จะได้ไปฟังกันอ่ะมีโอกาสได้ไปฟังกันนะครับผมก็ฝากกันด้วยครับ
ได้ครับ เลยครับ
อ่ะอย่างภูวินค่ะใน part เดี่ยวเป็นยังไงบ้างรีวิวหน่อย
ครับผมใน part เดี่ยวปีนี้ก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ได้ทำหลาย ๆ อย่างเยอะมากเลยครับผมมีทั้งโปรเจกต์ตัวซีรีส์เอ่อหนังเพลงอะไรต่าง ๆ นานาที่ถ่ายไปในปีนี้นะครับผมแต่ว่าจะให้ได้ดูกันในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ฝากกันด้วยครับแต่ของปอนก็มีเยอะเหมือนกัน
yes ครับผมใช่ก็ฝากติดตามด้วยครับผม
มันมีเรื่องที่ภูมิใจมากที่สุดในปีนี้ปะ
เรื่องที่ภูมิใจมากที่สุดเหรอครับ
ภูมิใจในตัวเองอ่ะเออ
ผมว่าถ้าเป็นเรื่องที่ภูมิใจมากที่สุดของเราสองคนคือเรื่องเพลงของกันและกันเนี่ยแหละ
ใช่ครับใช่
ครับผม
เหมือนกับว่าเรื่องเพลงที่เราสองคนแบบต่างคนต่างทำมันเหมือนกับว่าเป็นเป็นแบบเป็นความชอบส่วนตัวที่เราตั้งใจทำกันมากๆเขาเรียกว่าอ่าโดยปกติแล้วเราเป็นนักแสดงอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากจะเหมือนได้แสดงความสามารถพิเศษของพวกเราทั้งสองคนอะไรประมาณนี้ครับผมใช่
ใน part บอยแบนด์
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็โปรเจกต์ Jasper ครับผมเพิ่งปล่อยเพลงไปครับผม Statistic ก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสทำโปรเจกต์นี้กับเพื่อนๆทั้งสามคนนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามครับผมไปฟังกันได้ใน YouTube Riser Music นะครับ
part ซีรีส์ คู่เหรอคะ
อ๋อซีรีส์คู่อะครับ
เออไปถึงไหนแล้ว
ก็ ถ่าย pilot ของมีสติหน่อยคุณธีร์ไป
ใช่ใช่
แล้วก็ on air ไปให้ทุกคนได้ดูแล้วครับผม ส่วนตัวซีรีส์เนี่ยก็ต้องรอกัน
เร็วๆนี้
เอ่อเร็วๆนี้แต่ก็ไม่เร็วมาก
Coming soon อ่าใช่
เร็วๆนี้แต่ก็ไม่เร็วมากครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยครับ
ใช่
กับซีรีส์เรื่องนี้มันบทบาทแต่ละคนแตกต่างจากเออมันได้ท้าทายยังไงบ้าง
ไม่ผมว่าแตกต่างแตกต่างมากคือ
แตกต่าง
ในถ้าในพูดในเชิงภาพของเราสองคนที่เราเล่นกันมาเนี่ย
ครับ
เรามี comedy แบบเอ่อ
ปลาบนฟ้าไปแล้วอ่ะ
comedy สุดโต่งไปแล้วอ่าเรามี
ใช่ ดราม่า
ดราม่าไปแล้ว
ใช่เพื่อนนาย
เรามี romance หวานๆไปแล้ว
โรแมนซ์ใช่
อันนี้ก็จะเป็นการผสมผสานอีกรสหนึ่ง
โรสารใช่
ของเป็นรสเขาเรียกว่าอะไรรสความเบียวแล้วกัน
ลดความเบียวแล้วกันใช่
อ่าอันนี้อันนี้จะเป็นซีรีส์แนวเบียวแล้วกันครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันดูจากกระแสของ
แนวเบียว
trailer แล้ว ทุกคนก็ให้กระแสตอบรับที่ดีมากๆแล้วรู้สึกว่าแนวนี้แหละน่าจะเป็นแนวที่คนไทยชอบกันก็ฝากติดตามกันด้วยครับ
ครับผม ใช่คิดว่าทุกคนน่าจะชอบครับผม
มันกลายเป็นมันกลายเป็นซีรีส์ที่ทุกคนตั้งตารอมากที่สุดของปีหน้าด้วยนะ
คนเฝ้ารอเออ
ครับโอ้ย
อุ้ย กดดันเลย
กดดันเลยทีนี้
กดดันเลยเหรอ
อย่าพูดมากเดี๋ยวพวกผมทำไม่ถึง
ผมต้องไม่ถึงใช่ครับแต่ว่าพวกเราสองคนก็จะทำให้เต็มที่แล้วกันใช่
ใช่
แต่ทุก dialogue ที่แบบพูดมาของปอนคือถือว่าเข้าปากทุก dialogue เลยนะ
ชอบอันไหนครับผมชอบอันไหน
ถามฉันชอบ
ปอน
ปอนชอบอันไหน ฉันชอบอยากสร้างซีรีส์อ่ะ
คือผมผมอะ ชอบไอ้ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าซีนสุดท้ายละกันที่บอกว่าเราจะอะไรอ่ะซื้อบริษัทผลิตซีรีส์ครับผมที่แบบ
อ่า
จี เอ็มที วี อะไรเงี้ยผมชอบ
คุณสถาพรเขารับสายแล้ว
ใช่คุณสถาบันเขารับสาย
ตอนนี้ keep character คุณธีร์ไว้ตลอดเลยไหม
ผมว่าไม่น่าได้นะ
ไม่น่าได้ครับผมคือคือเอางี้
อ่ะวันนี้วันนี้เขาดาวนะ
วันนี้ก็ดาวผมผมแค่รู้สึกว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะเบื่อก่อนไงเดี๋ยวเรารอตอนซีรีส์
วันนี้ก็ดาวเหรอ อ่า
on แล้วเดี๋ยวเราเป็นคุณทีทีเดียวเลย
ไม่ แล้วนอกจากนี้ถ้าเขาขึ้นเวทีเขาดาวแล้วเขาบอกว่าเออจบงานนี้ผมขอซื้อสยามพารากอนนี่
อ่า
โอ้โห
ผมว่าไม่ได้นะ
โอ้โห
โอ้โห
ยิ่งใหญ่แล้วนะ ยิ่งใหญ่ไปเลยนะทีนี้
ยิ่งใหญ่เลยอันนั้นแหละยิ่งใหญ่เลย
แต่งานในไทยก็เยอะแล้วเห็นว่าก่อนหน้านี้ก็ไป
ไปต่างประเทศครับผมใช่ใช่
ต่างประเทศเนาะแต่ เป็นไงบ้าง
fan meet ก็อ่าเราเพิ่งมี วี อาร์ Forever Fan Con Asia Tour ไปก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสได้ไปเจอแฟนๆหลายๆพื้นที่เนาะก็แฟนๆทุกที่ก็ให้การต้อนรับดีมากๆเลยครับผมก็ดีใจที่ได้ไปมอบความรักให้ทุกคน
ครับ ครับผม
วินด้วยวินวินก็ไป
ครับผมก็ก็เหมือนกันครับผมก็เออนอกจากคอนของ วี อาร์ แล้วก็มีแฟนมีตต่างๆที่ได้ไป
ใช
ในปี่นี้ด้วยทั้งด้วยกันทั้งแยกกันแล้วก็ทั้งกับเพื่อนๆคนอื่น
ใช่ ครับผม
นะครับผมก็นอกจากของปีนี้แล้ว ปีหน้าก็จะมีอีกเพียบเหมือนกันเลยครับผม
มีเยอะแยะจุกๆครับผม
มีอีกเยอะแยะจุกๆนะครับผมก็ดังนั้นแฟนๆต่างชาติก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เราไปเจอทุกคนกันแน่นอนครับ
อ่ายังไงกับความ
เตรียมบินเป็นนกเลยเนาะ
ฮะ
บินเป็นนกเลย
สามเดือนแรกอะโอ้โห ไม่ต้องสามเดือนหรอกอีกสองวันเนี่ยแหละ
สองวันนั่นแหละ
อ่า
ก็จะมีไปต่ออีกเหรอ
นะจ๊ะ
ครับผมใช่ครับ
ยังไงกับคำที่หลายคนชมว่าเราคือคู่หล่อขั้นเทพ
โอ้โห
โอ้ยเอาแล้ว
อันนี้อันนี้มาจากไหนก่อนนะ อันนี้มาจากไหนก่อน
ชาวเน็ตชาวเน็ตชาวเน็ต
เออ
ชาวเน็ต
ขอบ
เขาเรียกว่า
ใช่ไหมครับ
ขอบ
เป็นคำพูดแบบปากต่อปาก
เออก็คือหล่อขั้นเทพ
อ๋อเหรอ
โอ้ย
เราเป็นคู่หล่อไงเออคู่หล่อขั้นเทพ
ก็
อ๋อ
ขอบคุณมากๆแล้วกันนะครับผมก็เชื่อว่ามีอีกหลายคู่ที่หล่อพวกเรา
ขอบคุณมากๆเลยครับผมก็ ใช่ใช่คือคือมีจริงๆก็ผมว่าทุกคู่อะหล่อหมดแหละเขาเรียกว่าต่างคนต่างมีสไตล์เป็นของตัวเองแล้วกันใช่
อ่า
แต่ถ้าคู่พวกเราเป็นคู่ที่หล่อที่สุดในใจคุณก็
ใช่ ก็ก็ดีใจช่วยกัน
ก็ขอบคุณครับ
อ่ะจริงๆเสน่ห์ของคู่เราคืออะไรดีกว่าอันเมื่อกี้ที่บอกว่าทุกคู่ก็มีความหล่อที่แตกต่าง ไปอย่างคู่เราอะคะมันจะมีอะไรที่แบบกินใจแฟน
หล่อขั้นเทพครับ
หล่อกันนะต้องอย่างนี้สิ
อ้าวไม่ก็
ตัวแทน
ก็พี่เป็นคนบอกผมไงอ่า
เออ
พวกในไหนเขาบอกแล้วเราก็ต้องใช้มาเป็นกิมมิกไง
ใช่
อ่า
ใช่
น้อมรับแล้วน้อมรับเนาะ
ใช
ใช่เราก็น้อมรับเราเราอาจจะแบบอุ๊ยหรอครับแต่ว่าก็
่ ในใจก็แบบว่าเอ้ยขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มันมันไม่มีทางให้ปฏิเสธป่ะหรือว่ายังไง
ครับเราเราก็รู้ตัว
มันไม่มีทางให้แบบ
อ๋อ คืออยากก็อยากปฏิเสธนะผมแต่ว่า
อีกนิด
ในเมื่อเขาบอกมาแล้วอ่ะ
เราก็ยอมรับก็ดีเหมือนกัน
เออ
มันเสียน้ำใจเนาะ
ใช่ คือเอาจริงๆเวลาที่เราสองคนแบบไปไปที่อื่นแล้วเจอแฟนๆมาชมว่าอุ้ยทำไมหล่อจังผมก็แบบเออไม่รู้ต้องตอบว่ายังไงอ่ะ
ใช่
อ่าถ้าสมมติสมมติ
เออ เขาไม่รู้ต้องตอบยังไงแล้วเขาเกิดมาอย่างเงี้ยเขาเกิดมาหล่อแบบเนี้ยเนาะ
อ๋อครับผม
เออไม่รู้ต้องตอบไงแหละ
เออ
เออ
เลยอ่ะ อ่ะ โอลิมปิกอ่ะเราพูด
โอลิมปิกที่ผ่านมา
อ่าครับผมครับ
นะครับ magic moment วินาทีสุดท้ายลูก
โอ้ย ครับ
อุ้ย
แต้มของเราส่งต่อ ส่งต่อมากันไงกันไง
เอาจริงๆอะผมว่าผมฟลุกนะ ผมว่าผมฟลุกนะคือแบบว่าแต่ก็ดีครับผมมันเป็นจังหวะที่เหมือนกับโชคชะตาน่าจะเข้าข้างพอดีในตอนนั้นแล้ว
แล้วผมชอบคำพูดกับมาร์กกับนีโอที่สุดนะผมมาร์กกับนีโอบอกว่าโหพวกกูเล่นกันแทบตายทั้งเกมมึงมาช็อตสุดท้ายนี่มึงกินพวกกูหมดเลย
เออใช่
หมดเลย ครับผมแต่ก็เป็นอะไรที่สนุกคือเล่นกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ
สนุกดีพี่น้องๆใช่ครับผมกีฬามิตรภาพ
ครับผม กีฬามิตรภาพครับผมมิตรภาพที่เล่นกันจริงจังเหลือเกิน
จริงจังมาก
ไม่มีใครยอมใครนะ
ครับ
แล้วเกิดมีมเยอะด้วยนะ
ใช่ผมเห็นอยู่
ปีใหม่มีให้ของอะไรกันบ้างไหมคะ
มีมเยอะมาก อะไรนะครับ
มีให้ของขวัญกันบ้างไหม
แลกของขวัญ
เออ
ปีใหม่แล้วครับผม
ปีใหม่เหรอครับ
ยังไม่มีครับผมเนี่ยอยู่ที่นี่เนี่ยแหละ ปีใหม่นี้อยู่ที่นี่เนี่ยแหละยังไม่มีแลกของขวัญกันแต่ว่าก็เออก็เดี๋ยวมีไปเที่ยวกัน
ใช่ ใช่เดี๋ยวไปเที่ยวกัน
อ่า ครับผมก็เดี๋ยวปีหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามดูกันครับใช่ใช่
เราติดตามเราติดตามครับ
สุดท้ายน้องอวยพรหน่อยละกันค่ะ แฟนๆหน่อย
ครับผม ทุกคนที่ฟังอยู่นะครับ Happy New Year นะครับผม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นหนึ่งปีที่ผมเชื่อว่าดีสำหรับทุกคนเลย
ใช่
แน่นอน สองพันยี่สิบห้า
สองพันยี่สิบห้าก็ขอให้ทุกคนนะผมเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็คืนนี้นะผมไปไหนมาไหนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมขับรถระมัดระวังนะครับผมไงก็เชื่อว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดีของทุกคนครับ
ครับผมปาร์ตี้ให้สนุกกันได้นะครับแต่กลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ
ครับ
รวมถึงอวยพรกันและกันหน่อยได้ไหมปีหน้าอยากให้เห็นแบบเขาเป็นยังไงบ้าง
อุ้ย
โอ้ยเขินเลยอ่ะ
เราก็
เออ เรา
คุยกันหมดแล้ว ได้ได้คุยกันแล้วว่าปีหน้าจะยังไง
เราคุยกันแล้วใช่เราคุยกันแล้วปีหน้าจะยังไงอ่ะ
ครับผม
อ่ะอ่ะอยากรู้ด้วย
ทำไม
เอาฉันอยากรู้จะชาวบ้านฟัง
อยากรู้ด้วย
อ่ะโอ้โห
เอางี้เอางี้เอางี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะนานๆที
อ่ะ
นานๆทีอ่ะนานๆทีเอาพูดสักหน่อยก็ได้อ่ะ
อีกแล้ว อย่างนี้อีกแล้ว
ทำไมพูดเขิน
อย่างนี้อีกแล้ว
ถือว่าถือว่า
ได้ได้ได้
ถือว่าถือว่าถือว่าพูดในที่สาธารณะสักครั้งหนึ่งก็ได้อ่ะก็ก็แบบว่าเออรักรักมึงนะขอให้แบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงยังไงก็ปีนี้จริงดีใจมากๆที่ได้แบบว่าเห็นทำเพลงออกมาแล้วก็มี passion แล้วก็มีความสุขกับกับเพลงที่ทำก็ยังไงเชื่อว่าปีหน้าเราสองคนจะต้องแบบ ปังๆแน่นอน
เออแล้วก็
เขินนะเขิน
เหมือนกันดีใจเหมือนกันที่เห็นคนที่ชอบเต้นมาสี่ปี เต้นทุกเวลาว่างเต้นอยู่เฉยๆก็เต้นได้เต้นอยู่บนเวทีจริงๆแล้วแล้วก็ได้เต้นอยู่ใน
แน่นอน
เอ็ม วี ได้เต้นอยู่ในหลายๆผลงานก็
อ่า ครับ
ปีหน้าขอให้มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอีกเยอะๆแล้วก็มีความสุขกับการทำงานจ้า
อ่าก็เขินเหมือนกันนะเนี่ยในฝั่งนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
มา insert
มา
หล่อขั้นเทพ คู่หล่อขั้นเทพค่ะไม่ได้เดี่ยวเนาะ มันมันคู่หล่อขั้นเทพหมายว่าไปเป็นคู่กันเพราะส่วนมากทางคนเขาจะแบบเป็นเดี่ยว